วันนี้จะมาเล่าเรื่องการท้องทิพย์ แต่เป็นเรื่องของต่างประเทศนะไม่เกี่ยวกับประเทศเรา และมาดูว่าจุดจบของการท้องทิพย์ในต่างประเทศเป็นอย่างไร และบทวิเคราะห์ว่าทำไม เขาถึงได้ท้องทิพย์กันมาฟังกันดูนะครับ สวัสดีครับทุกท่านเพจหมอเฉพาะทางบาทเดียวและ YouTube Channel หมอเฉพาะทางบาทเดียวนะครับกับผมหมอเกมนายแพทย์อดุลชัยธรรมแสงเสริญนะครับก็เป็นศัลยแพทย์และก็ศัลยแพทย์ตกแต่งนะครับมาวันนี้เนี่ยเราจะคุยเกี่ยวกับเรื่องที่เป็นข่าวอยู่ตอนนี้นะครับก็คือเรื่องของผู้หญิงท่านหนึ่งนะและมีการท้องทิพย์นะมีการท้องทิพย์ ต้องบอกว่าที่ต่างประเทศเนี่ยเขาก็มีลักษณะเดียวกัน แต่ จุดจบหรือบทลงท้ายของที่ต่างประเทศเนี่ย จะไม่เหมือนของประเทศไทย รายละเอียดมีอะไรแตกต่างกันบ้างเดี๋ยวหมอจะขออนุญาตเล่าให้ฟังโดยเนื้อหาและข้อมูลเนี่ยนำมาจากหนังสือเรื่องที่ชื่อว่า Baby Mine Baby Mine จริงๆมันชื่อว่า Baby Be Mine ลูก ของกู <laughs> ถ้าให้พูดเป็นภาษาหยาบๆหน่อยนะแต่จริงๆบอกว่าลูกของฉันไปไหนอะไรเงี้ยลูกกูอยู่ไหนอะไรประมาณนี้นะอ่ะเดี๋ยวเราจะมาเริ่มกัน ต้องบอกว่าเรื่องราวการท้องทิพย์เนี่ยที่ต่างประเทศหรือประเทศสหรัฐอเมริกาเนี่ยมีเรื่องดังๆที่เขาบอกว่าดังไปทั่วประเทศเนี่ยมีอยู่4เรื่อง เริ่มเรื่องตั้งแต่ ปี 1996 จนถึงปี 2020 5 ปีที่ผ่านมานี่เองนะ โดยเริ่มเรื่องจากเรื่องของคิมมี่ฮาร์ดี้จนสุดท้ายเป็นเรื่องของเทเลอร์ปาร์เกอร์ แต่เรื่องที่หมอจะเล่า2เรื่องก็คือเรื่อง คิมมี่ฮาร์ดี้และเรื่องของลิซ่ามอนตโกเมอรี่ปี 2004 เรื่องราวเป็นอย่างไรนะเรื่องราวเป็นอย่างไรท่านค่อยๆโน้มตัวลงมานั่งฟังกัน อารมณ์คล้ายๆคดีคินดาอิจิเลยนะ <laughs> หรือโคนันนะใครสนใจฟังเข้ามาฟังเลย โดยหมอจะขอเล่าเหตุการณ์ตามที่เกิดขึ้นจริงๆนะตามที่เกิดขึ้นจริงๆก็คือว่ามีอยู่วันหนึ่งเนี่ย สถานีตำรวจเนี่ยได้รับแจ้งจากครอบครัวของคุณเทเรซาบอกว่าคุณเทเรซาเนี่ยหายตัวไปจากบ้านโดยไปส่งลูกชายเนี่ยที่เนอร์เซอรี่ตอนเช้า และตอนเย็นไม่ได้รับกลับ ที่หายตัวไปเนี่ยไม่ได้หายไปตัวคนเดียวด้วย แกมีลูกอีกคนหนึ่งเป็นลูกผู้หญิงอายุประมาณสัก6สัปดาห์ก็คือเดือนครึ่งหายไปกับแกด้วย ตามหาไม่เจอ ต้องบอกว่า สมัยปี 1996 เนี่ยยังไม่ได้มีโทรศัพท์มือถือนะท่านต้องจินตนาการตามมันก็คือว่าคนหายไปคือหาไม่เจอเลย ตำรวจก็เลยบอกว่าเอ๊ะ หายไปยังไม่ครบ24ชั่วโมงเลย แล้วก็โตเป็นผู้ใหญ่แล้วด้วยมีลูกแล้วเนี่ยเขาอาจจะไปทำอะไรก็ได้อย่าเพิ่งเป็นห่วงไป ครอบครัวก็ยืนยันบอกว่าเอ้ย คุณเทเรซ่าเนี่ยไม่เคยหายไปเลยแล้วก็มี ความรักลูกมากๆด้วย ปกติเนี่ยพอไปส่งลูกเสร็จปุ๊บตอนเย็นต้องไปรับกลับแล้วไม่เคยไม่ตรงต่อเวลา ต้องมีเรื่องแน่ๆวันนี้หายไปต้องมีเรื่องแน่ๆตำรวจบอกว่า รอให้ครบ24ชั่วโมงก่อนบางทีเนี่ย เพิ่งคลอดลูกใช่ไหมลูกเดือนนึงเนี่ยนะอาจจะมีปัญหาซึมเศร้าก็ได้ เดี๋ยวก็กลับมาใจเย็นๆบอกครอบครัวให้ใจเย็นๆปรากฏว่าพอครบ24ชั่วโมง เทเรซาไม่ได้กลับบ้าน ตำรวจก็เลยเริ่มออกตามหา ปรากฏว่าไปเจอรถจอดทิ้งเอาไว้ที่ลานจอดรถ ไปดูที่รถปรากฏว่าไม่มีของหายเลยยกเว้นนะ คาร์ซีทสำหรับเด็กหายไป แต่ไม่ว่าสมุดเช็คกระเป๋าตังค์ ก็ยังอยู่ครบอยู่ในรถด้วย ตำรวจก็เลยเอารถไปหาลายนิ้วมือแฝง ปรากฏว่าไม่มีลายนิ้วมือของคนอื่นนอกจากลายนิ้วมือของเทเรซา แล้วคุณเทเรซาหายไปไหน ไม่ได้เอากระเป๋าตังค์ไปด้วยไม่ได้มีสมุดเช็คไปด้วยหายไปไหนไม่มีใครรู้ ปรากฏว่าเหตุการณ์นี้ตามหากันประมาณสัก2สัปดาห์หาไม่เจอ ไม่มีการรายงานการใช้เช็คไม่มีการรายงานการใช้บัตรเครดิต แต่อยู่ดีๆพอครบ2สัปดาห์เนี่ย FBI โทรศัพท์มาที่สถานีตำรวจแห่งนี้บอกว่าเอ๊ะ ได้ข่าวว่า มีเคสแม่กับเด็กที่หายตัวไปอยู่หรือเปล่า งั้นช่วยมาดูเคสนี้หน่อยเพราะเขาบอกว่าทางโรงพยาบาลเนี่ยแจ้งมาที่ FBI ว่ามีเคสแปลกๆเคสหนึ่งน่าสงสัยว่าจะมีการลักขโมยเด็กหรือเปล่า บอกให้ช่วยไปตรวจสอบ ตำรวจเขาก็เลยไปตรวจสอบที่โรงพยาบาล เขาก็ฟังประวัติจากโรงพยาบาลก่อน โรงพยาบาลเนี่ยให้ประวัติว่าเมื่อประมาณ2สัปดาห์ก่อนเนี่ย มีผู้หญิงคนหนึ่งที่ชื่อว่าคิมมี่ฮาร์ดี้ คนที่เป็นภาพสีนะภาพสีเนี่ยนะ ชื่อคิมมี่ฮาร์ดี้ พาเด็กคนหนึ่งไปบอกว่าตัวเองเนี่ย เพิ่งคลอดลูกและคลอดที่บ้านแต่ปรากฏว่าเด็กที่ไปเนี่ยดูเหมือนไม่ใช่เด็กแรกเกิดดูเหมือนไม่ใช่เด็กเพิ่งคลอด แต่ดูเหมือนเด็กที่โตแล้วประมาณสัก 1-2 เดือน ก็คือประมาณ 4-8 สัปดาห์ คราวนี้โรงพยาบาลก็เลยขอตรวจ เลือดตรวจภายใน คิมมี่ฮาร์ดี้เนี่ยผู้หญิงที่เป็นภาพสีเนี่ยไม่ยอมให้ตรวจ โรงพยาบาลบอกว่าถ้าไม่ตรวจก็ไม่สามารถออกใบสูติบัตรให้ได้หรือออกใบรับรอง certificate สำหรับแรกเกิดได้ คิมมี่ฮาร์ดี้ก็เลยบอกว่าโอเคยอมให้ตรวจก็ได้ แต่ว่าเขาไม่ขอตรวจภายใน ขอแค่เจาะเลือดตรวจ โรงพยาบาลก็เลยเจาะเลือดทั้งเด็กและตัวแม่ก็คือคิมมี่ฮาร์ดี้เนี่ยนะที่สมมุติว่าตัวเองเป็นแม่เนี่ยตรวจ แต่โรงพยาบาลน่ะ ไม่ได้ตรวจแค่กรุ๊ปเลือดอย่างเดียว พอกรุ๊ปเลือดอ่ะมันกรุ๊ปเลือดเดียวกัน โรงพยาบาลตรวจอะไรรู้ป่ะ ตรวจค่าเบต้า HCG ถ้าหลายท่านไม่รู้จักเดี๋ยวหมออธิบายให้ฟังก็คือว่า ถ้าผู้หญิงคนหนึ่งตั้งครรภ์ นะตั้งครรภ์อยู่เนี่ยจะมีฮอร์โมนตัวหนึ่งที่ชื่อว่าเบต้า HCG เนี่ยขึ้นสูงเลย เมื่อเทียบกับผู้หญิงที่ไม่ได้ตั้งครรภ์เอาง่ายๆก็คือว่าถ้าไม่ตั้งครรภ์เนี่ยเบต้า HCG ไม่ได้ขึ้น และเบต้า HCG เนี่ยสามารถออกปนมากับปัสสาวะได้นั่นคือสิ่งที่เขาตรวจเวลาว่าสงสัยว่าตั้งครรภ์หรือเปล่าออกมาแล้วทำไมคลอดแล้ว เพิ่งคลอด เบต้า HCG ยังสูงอยู่ใช่ถูกต้อง คนที่คลอดไปแล้วถ้าไม่เกิน1เดือน เบต้า HCG ยังคงสูงอยู่ หลังจากนั้นจะค่อยๆลดลงลดลงเรื่อยๆนะ หลังจากนั้นจะแต่ถ้ามุดเป็นคนปกติ เบต้า HCG จะไม่มีทางสูงเลย พอโรงพยาบาลได้ตรวจเลือดแล้วปรากฏว่าคิมมี่ฮาร์ดี้เนี่ยผลเลือดเบต้า HCG ปกติ โดยที่ตัวเขายืนยันว่าเขาเพิ่งคลอดลูก นั่นมันจึงไม่ตรงกัน โรงพยาบาลเลยแจ้งไปทาง FBI ว่าเคสนี้น่าจะมีความผิดปกติ <laughs> น่าจะมีความผิดปกติไม่ตรงไปตรงมา คราวนี้พอตำรวจเขาได้ข้อมูลตรงนี้เสร็จปุ๊บเขาก็ไปตามหาคิมมี่ฮาร์ดี้ที่บ้าน ก็เห็นว่าคิมมี่ฮาร์ดี้เนี่ยเลี้ยงลูกอยู่ เลี้ยงเด็กอยู่ก็แล้วกันเลี้ยงเด็กอยู่ ตำรวจก็เลยขอคุยด้วยตอนนั้นเนี่ยก็มีทั้งสามีของคิมมี่ฮาร์ดี้และตัวคิมมี่ฮาร์ดี้และก็ตัวเด็กน้อยอยู่ในบ้านด้วย ตำรวจก็เลยถามว่าคุณคลอดลูกที่นี่หรือเปล่า คิมมี่ฮาร์ดี้บอกว่าใช่ฉันคลอดลูกที่นี่ ตำรวจก็ถามต่อไปว่าและมีใครเป็น พยานให้คุณได้บ้างว่าคุณได้คลอดที่นี่คุณคงไม่ได้สามารถคลอดคนเดียวใช่ไหมคุณจะต้องมีพยาบาลหรือมีหมอตำแยหรือมีเพื่อนบ้านหรืออะไรก็แล้วแต่ มาช่วยเหลือคุณในขณะคลอดใช่ไหม คิมมี่ฮาร์ดี้บอกว่าไม่มี ฉันคลอดเองคนเดียว ตำรวจก็เลยถามว่าแล้วคุณตัดสายรกยังไงอ่ะ คิมมี่ฮาร์ดี้ตอบไม่ได้ แล้วคุณทิ้งรกที่ไหน คิมมี่ฮาร์ดี้ก็ตอบไม่ได้อีกว่าทำยังไง ตำรวจเลยบอกว่า คุณได้เด็กทารกคนนี้มาได้อย่างไร คิมมี่ฮาร์ดี้บอกว่าฉันซื้อเด็กทารกมาจาก องค์กรอาชญากรรมแห่งหนึ่งในราคา 3,000 ดอลลาร์ ตำรวจก็เลยบอกว่าไหนแล้วติดต่อยังไงมีเบอร์โทรศัพท์ติดต่อไหม คิมมี่ฮาร์ดี้ตอบไม่ได้ตำรวจเลยพาทั้ง3คน สามีคิมมี่ฮาร์ดี้ตัวคิมมี่ฮาร์ดี้แล้วก็เด็กไปที่โรงพักและแยกกันสอบ สามีเนี่ยพูดว่า ตัวภรรยาของเขาเนี่ยบอกว่าตั้งครรภ์แล้วเขาก็เห็นว่าภรรยาของเขาอะใส่ชุดคลุมท้อง ตัวอ้วนเลยแล้วก็ไม่ได้มีอะไรกันมาเนี่ย หลายเดือนแล้ว เขาก็คิดว่าภรรยาเขาตั้งครรภ์แล้วท้องก็โตขึ้นเรื่อยๆแล้วอยู่มาวันหนึ่งเนี่ยภรรยาก็บอกว่าคลอดลูกแล้ว แล้วก็พาเด็กเนี่ยกลับมา ตำรวจก็บอกว่าแค่นั้นจริงหรือเปล่าคุณไปลักพาตัวเด็กมาหรือเปล่าเพราะแม่เด็กที่ชื่อว่าเทเรซ่านั้นก็หายไป คราวนี้พอเจอจี้แบบนี้เนี่ยสามีเลยสารภาพว่า เขาไม่ได้มีส่วนเกี่ยวข้องในการลักพาตัวเทเรซ่า แต่คิมมี่ฮาร์ดี้เนี่ยแหละเป็นคนบอกว่า ฆ่าเทเรซ่าและเก็บศพไว้ใต้บันได ให้เขาช่วยเอาศพไปฝัง เขาไม่มีทางเลือกเพราะว่าเขารักภรรยาเขาก็เลยช่วยฝังศพเทเรซ่า คราวนี้ตำรวจก็เลยจับคิมมี่ฮาร์ดี้เลย คิมมี่ฮาร์ดี้เนี่ยสารภาพว่าตัวเองเนี่ยอยากที่จะมีลูก แต่ว่ามีลูกไม่ได้ตัวเองเนี่ยมีครอบครัวมาแล้ว3ครั้ง แต่ละครั้ง ก็มีลูกหมดตอนนี้ตัวเองมีลูกอยู่4คนแต่ตัวเองทำหมันแล้วก็เลยมีลูกกับคนคนนี้ไม่ได้กับสามีคนปัจจุบันไม่ได้ซึ่งเป็นครอบครัวที่3ก็เลยหาวิธีการที่จะ หลอกสามีว่าตัวเองเนี่ยตั้งครรภ์เลยใช้วิธีการอย่างนี้ ตำรวจก็ถามต่อว่าแล้วคุณไปรู้จักเทเรซาได้อย่างไร คิมมี่ฮาร์ดี้ก็เลยบอกว่า ตัวเองเนี่ยแกล้งว่าแซงว่าตั้งครรภ์แล้วไปเข้ากลุ่มรวมกับพวกแม่ๆที่ตั้งครรภ์ แล้วในกลุ่มแม่ที่ตั้งครรภ์เนี่ยเขาก็ไปเจอเทเรซา เทเรซาเนี่ยผ่านการหย่าร้างมาแล้วแล้วครอบครัวของเทเรซาเนี่ยอันนี้เป็นครอบครัวที่2เคยมีลูกมาแล้วเขามองว่าประวัติของเทเรซาเนี่ยคล้ายๆกับเขา เขาก็เลยเลือกเทเรซา ตำรวจก็เลยถามว่าแล้ว ทำการฆาตกรรมอย่างไร คิมมี่ฮาร์ดี้ก็เลยบอกว่าพอตีสนิทได้แล้วเนี่ยเขาก็บอกว่าที่บ้านเขาเนี่ยมีชุดเก่าๆของเด็กเป็นชุดมือสองสนใจที่อยากจะได้ไหม คราวนี้ในวันที่ก่อเหตุฆาตกรรมเนี่ยเขาก็เลยออกอุบายว่าเนี่ย วันนี้เขาป่วยไม่สบายนะอยากให้มาเอาเสื้อ ที่บ้านแล้วช่วยพาเขาอะไปหาหมอหน่อย ตัวเทเรซ่าฟังคิมมี่ฮาร์ดี้บอกว่าจะให้เสื้อด้วยแล้วก็อยากจะให้พา ตัวคิมมี่เนี่ยไปโรงพยาบาลด้วยเขาก็มองว่า เขาสามารถช่วยเพื่อนเขาได้พอเขาไปส่งลูกคนโตเสร็จปุ๊บเขาก็ขับรถมาที่บ้านคิมมี่ พอเทเรซ่าเข้ามาในบ้านคิมมี่ฮาร์ดี้เสร็จ คิมมี่ก็เลยใช้ปืนเนี่ยยิงไปที่ท้ายทอย2นัด เทเรซ่าเสียชีวิตทันที จากนั้นคิมมี่ก็เลยไปเอาลูก ของเทเรซ่าแล้วไปแจ้งที่โรงพยาบาล นี่คือเรื่องที่เกิดขึ้นจริงๆนะ ปัจจุบันเนี่ยตัวคิมมี่เนี่ย ยังอยู่ในเรือนจำไม่ได้รับโทษประหาร ไม่ได้รับโทษประหาร เดี๋ยวเราจะมาดูเคสต่อไป เคสนี้เคสที่2ลิซ่ามอนตกอเมอรี่กับบ๊อบบี้โจสตีเน็ตปี 2004 เรื่องราวเป็นอย่างไร เอาเรื่องราวที่เกิดขึ้นจริงนะ วันหนึ่ง แม่ของบ๊อบบี้นี่คือคนภาพที่อยู่หลังหมอเนี่ยกลับมาบ้าน ช็อก เจอลูกสาวที่ตั้งครรภ์อยู่เนี่ย ปรากฏว่านอนจมกองเลือดอยู่ แล้วท้องเนี่ยถูกกรีดแล้วเปิดยาว แต่ยังไม่เสียชีวิตนะยังหายใจรวยระรินอยู่โทรเรียกนายวันวัน ปรากฏนายวันวันมาเนี่ยพยายามจะให้น้ำกงน้ำเกลืออะไรเนี่ยช่วยเหลือไม่ได้ เสียชีวิตเพราะเสียเลือดมาก พอมีคนเสียชีวิตปุ๊บตำรวจก็เลยมาที่สถานที่เกิดเหตุ ในสถานที่เกิดเหตุเนี่ยเป็นฟาร์มเลี้ยงสุนัขแล้วก็มีบ้านอยู่หลังหนึ่งก็คือบ้านของบ๊อบบี้นั่นแหละ แต่ปรากฏว่าไม่มีการขโมยข้าวของเลย แต่สิ่งที่หายไปก็คือเด็กที่อยู่ในท้องของบ๊อบบี้บ๊อบบี้เนี่ยตั้งครรภ์ได้ประมาณสัก8เดือนเกือบที่จะ9เดือนและใกล้คลอดเต็มทีแล้ว ปรากฏว่าบ๊อบบี้เสียชีวิตและโดนควักลูกออกไป ตำรวจก็เลยไปถาม คนรอบๆฟาร์มสุนัขว่าเอ๊ะมีใครเห็นรถมีอะไรน่าผิดสังเกตบ้างไหม ปรากฏว่าพอตำรวจไปสอบถามเพื่อนบ้านเพื่อนบ้านบอกว่ามีรถคันหนึ่ง วิ่งออกไปอย่างรวดเร็วจากสถานที่เกิดเหตุจากบ้านบ๊อบบี้เนี่ยประมาณสักบ่ายสามแต่เขาก็ไม่แน่ใจนะเขาจำสีรถจำอะไรไม่ได้ คราวนี้ตำรวจก็เลยมืดแปดด้านไม่รู้ว่าเกิดอะไรขึ้นไม่รู้ว่าทำไมบ๊อบบี้เนี่ย ถึงได้ถูกฆาตกรรมโหดร้ายขนาดนั้น ในวันเดียวกันตำรวจทางหลวง เรียกรถคันหนึ่งให้จอดเพราะรถคันนี้ขับเร็ว พอตำรวจมาตรวจปุ๊บ ปรากฏว่า เป็นรถของ คนที่ชื่อว่าลิซ่า ลิซ่าเนี่ยมือเนี่ยเลอะเทอะเปื้อะเลือดไปหมดเลยแล้วก็มีเด็กแดงๆเลยเพิ่งคลอด ตำรวจทางหลวงตกใจว่าเกิดอะไรขึ้น ลิซ่าบอกว่าเธอเพิ่งคลอดลูกเนี่ยเลือดเลอะเลยจะพาลูกเนี่ยไปโรงพยาบาล ตำรวจทางหลวงบอกโอเคไม่เป็นไรเดี๋ยวฉันจะขับนำไปเลยเธอยังขับรถไหวอยู่ใช่ไหมบอกขับไหว ก็เลยขับพาลิซ่าเนี่ยไปที่โรงพยาบาล พอไปถึงโรงพยาบาล ลิซ่าก็เลอะเลือดใช่ไหมเจ้าหน้าที่ก็บอกว่าเอาให้ไปเปลี่ยนชุดเปลี่ยนอะไรแล้วก็ทำความสะอาดเลือดให้เรียบร้อยส่วนตัวเด็กเนี่ยทางโรงพยาบาลเนี่ยจะดูแลให้ก็มีการเจาะเลือดเจาะอะไรเสร็จ คราวนี้โรงพยาบาลก็จะขอตรวจร่างกายตรวจเลือดลิซ่าด้วย ลิซ่าที่เป็นแม่เด็กก็บอกว่าไม่ต้องตรวจ เขาสบายดีไม่ต้องเจาะเลือดเขาด้วยโรงพยาบาลก็บอกก็ต้องตรวจภายในนะเพราะว่าอาจจะมีรกค้างอยู่หรือเปล่า ลิซ่าบอกไม่มีรกค้างแน่นอนเขาคลอดรกออกมาแล้ว โรงพยาบาลก็ถามแล้วรกไปไหนเขาบอกทิ้งไประหว่างทางแล้วเนี่ย แล้วสายสะดือตัดยังไงเขาบอกว่าเขาใช้มีดเนี่ยตัดสายสะดือซึ่งมันก็จริงว่าสายสะดือนี้ถูกตัด เขาผูกสายสะดือเด็กด้วยหนังสติ๊กนะ <laughs> รับไหมตัวลิซ่านะพอฟังแบบนี้เขาก็อ่ะโอเค นะลิซ่าก็กลับบ้านไปตามปกติ คราวนี้ตำรวจที่ดูแลเคสฆาตกรรมเนี่ยเขาก็จะพยายามหาข้อมูลว่าในวันนั้นเนี่ยมันมีอะไรผิดปกติบ้างโดยเขาได้ข้อมูลว่ามีรถคันหนึ่งอ่ะวิ่งออกไปด้วยความเร็วเขาก็เลยไปดูบันทึกจราจรว่ามีรถคันไหนเนี่ยโดนตรวจสอบบ้างหรือโดนจับบ้างหรือโดนเรียกเรื่องความเร็วบ้าง ปรากฏว่าในรายงานก็มีเรื่องของตำรวจจราจรที่รายงานรถของลิซ่าว่า เคสเนี้ยเป็นเคสคลอด และพาไปส่งที่โรงพยาบาล ตำรวจฆาตกรรมที่ดูเคสบ๊อบบี้ก็สงสัยลิซ่าแล้วว่า ใช่เคสเดียวกันหรือเปล่า ตำรวจก็ถามลิซ่าว่าเป็นยังไงเพิ่งคลอดลูกหรอเหมือนถามไถ่ธรรมดาตามปกติ ก็พูดถึงว่ารู้จักคนที่ชื่อว่าบ๊อบบี้ไหม ลิซ่าก็บอกว่าไม่รู้จักบ๊อบบี้ไหนตำรวจก็พูดต่อว่า บ๊อบบี้เนี่ยเสียชีวิตแล้วนะ และมีคนเห็นรถของคุณเนี่ยออกจากบ้านบ๊อบบี้ ทำไมคุณถึงได้ปฏิเสธว่าไม่รู้จักบ๊อบบี้ ขอเชิญไปสถานีตำรวจ <laughs> ขอเชิญไปสถานีตำรวจ แล้วคราวนี้ตำรวจก็ยึดโทรศัพท์มือถือ ยึดเด็กเอาไว้ ตรวจสอบโทรศัพท์มือถือตอนปี 2004 เนี่ยมีโทรศัพท์มือถือละ ตรวจสอบว่ามีการโทรศัพท์ระหว่างลิซ่ากับบ๊อบบี้ แสดงว่าลิซ่าเนี่ยโกหก แสดงว่าลิซ่าโกหกว่าไม่รู้จักบ๊อบบี้แล้ว แสดงว่ามีพิรุธแล้ว ตำรวจก็เลยซักลิซ่าใหม่ว่าไหนคุณบอกไม่รู้จักบ๊อบบี้ทำไมมีการโทรกันมีการโทรคุยกันในตอนเที่ยงของวันนั้น คุณติดต่อกันเรื่องอะไร ลิซ่าก็เลยบอกว่า ฉันติดต่อเรื่องซื้อสุนัขแต่ไม่ได้ซื้อเพราะว่าบ้านของบ๊อบบี้เนี่ยเป็นฟาร์มหมาใช่ไหม ลิซ่าก็บอกว่าเนี่ยติดต่อว่าจะซื้อสุนัข ตำรวจก็บอกว่าแน่ใจนะไม่ได้ไปบ้านลิซ่า ตำรวจก็บอกว่าแน่ใจนะว่าคุณไม่ได้ไปบ้านบ๊อบบี้ ลิซ่าคนที่ใส่แว่นเนี่ยก็ยืนยันว่าไม่ได้ไปบ้านบ๊อบบี้จริงๆไม่รู้จัก คราวนี้ตำรวจก็เลยเอาเด็ก ไปตรวจเลือด ตรวจกรุ๊ปเลือด ตรวจ DNA ไม่พบความเกี่ยวข้องของ DNA กับลิซ่าเลย แต่ DNA นะพบความเกี่ยวข้องกับบ๊อบบี้ คราวนี้ตำรวจจับเลย ว่า ลิซ่าเนี่ย เป็นคนฆาตกรรมบ๊อบบี้แน่ๆ ลิซ่าก็เลยสารภาพกับตำรวจว่า ตัวของเธอเนี่ยจริงๆแล้วเนี่ยมีครอบครัวมาแล้ว ครอบครัวเนี้ยเป็นครอบครัวที่3เธอแต่งงานแล้วผ่านการหย่าร้างแล้วมา2ครั้ง เธอมีลูกของตัวเองนะมีลูกของตัวเองมาแล้ว3คนนะ แต่เธออยากจะมีลูกกับ สามีใหม่คนนี้แต่มีไม่ได้เพราะว่าเธอทำหมันแล้ว แต่เธอก็โกหกคนอื่นๆในทางโซเชียลมีเดียแหละว่าเธอเนี่ยตั้งครรภ์ เพื่อนๆเธอเนี่ยก็ต่างดีใจกับเธอ คราวนี้เพื่อนๆก็ถามว่าตั้งครรภ์เท่าไหร่เธอก็พยายามเอารูปของคนอื่นๆเนี่ยในโซเชียลมีเดียมาเธอเห็นบ๊อบบี้เนี่ยชอบโชว์รูปท้องของตัวเองโชว์รูปอัลตราซาวด์เธอก็เลยไปตีสนิทกับบ๊อบบี้และเห็นว่าบ๊อบบี้เนี่ยขายสุนัขด้วยเธอก็บอกว่าเธอรักสุนัขและเธอก็บอกบ๊อบบี้ว่าเธอตั้งครรภ์เหมือนกัน คราวนี้ลิซ่าก็เอารูปต่างๆของบ๊อบบี้น่ะเอาไปโชว์เพื่อนในโซเชียลมีเดียก็คือขโมยตัวตนเลยแหละของบ๊อบบี้เนี่ยเอาไปโชว์เพื่อนในโซเชียลมีเดีย ก็เหมือนกับว่าเธอท้องโตขึ้นเรื่อยๆอายุครรภ์มากขึ้นเรื่อยๆ พอถึงใกล้คลอด เธอก็เลยมีความคิดจะขโมยลูกของบ๊อบบี้โดยออกอุบายว่า เธอเนี่ยจะไปซื้อลูกสุนัข แต่ถึงเวลาจริงๆพอเข้าบ้านบ๊อบบี้ได้ปุ๊บ เธอเอาเชือกมารัดคอบ๊อบบี้ และคิดว่าบ๊อบบี้เสียชีวิตแล้วจากนั้นก็เอามีดทำครัวนะมากรีดท้องบ๊อบบี้และเอาลูกออกไป เด็กอายุประมาณสัก 8-9 เดือน หายใจได้เองเธอก็กลัวลูกจะเสียชีวิตก็เลยพาไปโรงพยาบาล นี่คือเรื่องราวของลิซ่าเห็นไหมโหด ลิซ่าเนี่ยโดนโทษประหารนะและประหารไปแล้วเป็นผู้หญิงที่ถูกโทษประหารเนี่ย ในรอบ70ปีเลยเพราะว่าเพิ่งเสียชีวิตในปี 2021 อ่ะ คราวนี้ อย่างที่บอกจริงๆมันมี4เคสแหละ เคสอื่นๆเนี่ยต้องบอกว่า คล้ายๆกับเคสลิซ่าไงคือลวง มาเสร็จฆ่าเสร็จเนี่ยเอาเด็กออก แต่ปรากฏว่า2เคสในปี 2019 กับปี 2020 เนี่ยเด็กเสียชีวิต เพราะเด็กเล็กเกินไป นะอ่ะ สรุปทั้ง4เคสมีความเหมือนกันอย่างไรอันที่1ก็คือ ทั้ง4คนเนี่ย มีลูกของตัวเองนะ <laughs> มีลูกของตัวเองแล้ว และผ่านการหย่าร้างและมีครอบครัวมาแล้วหลายๆครอบครัว นะอันนี้ที่เหมือนกันเลย ส่วนใหญ่มักจะมีลูกตั้งแต่อายุ 16-17 และพอมีลูกสัก 3-4 คนแล้วเนี่ยก็ถูกทำหมัน ถูกทำหมันก็เลยทำให้ตัวเองเนี่ยพอ จะไปแต่งงานใหม่ ก็มีลูก ไม่ได้เพราะถูกทำหมันไปแล้วนะ ทุกคนต่างศึกษาหาข้อมูลและมีประสบการณ์ในการตั้งครรภ์มา จึงรู้รายละเอียด ต่างๆว่า ช่วงแรกหมอจะนัดเดือนละครั้งนะ และพอใกล้คลอด จะนัด อาทิตย์ละครั้งอาทิตย์ละครั้ง นะ ข้อมูลเขามีอยู่แล้วเพราะข้อมูลแน่นเพราะตัวเองเนี่ย เคยคลอดลูกมาแล้ว 2-3 ครั้งนะ คราวนี้เนี่ย เขาจะพยายามหาเหยื่อ เหยื่อเนี่ยมักจะมีพื้นเพหรือปูมหลังคล้ายๆกันเพราะก็จะคุยกันง่ายแล้วก็จะมีความเห็นอกเห็นใจซึ่งกันและกัน โดยทุกคนเนี่ยมักจะเริ่มโกหกนะโกหก สามีตัวเองว่าตั้งครรภ์ พร้อมๆกับการหาเหยื่อที่อายุรุ่นราวคราวเดียวกันและมีการตั้งครรภ์พร้อมๆกัน พอการโกหกเนี่ยมัน จากโกหกเล็กๆเนาะโกหกไปบ่อยขึ้นบ่อยขึ้นบ่อยขึ้น จากการโกหกเล็กๆนะอย่างที่บอกว่า พอมันเริ่มโกหกไปแล้วอ่ะ มันไม่ยอมสารภาพผิดหรือไม่ยอมตัด จากการโกหกเล็กๆก็กลายเป็นการโกหกที่ใหญ่ขึ้นใหญ่ขึ้นใหญ่ขึ้นเรื่อยๆนะสุดท้าย ก็เลยกลายเป็นคดีฆาตกรรมนะอย่างที่บอกนะ ในกรณีของประเทศไทย มีการโกหกลักษณะนี้ แต่ไม่ได้ลงท้ายด้วยการไปฆาตกรรม แต่ทำได้ง่ายๆกว่านั้นก็คือไปขโมยเด็กตามโรงพยาบาล ท่านคงเคยได้ยินที่คนเนี่ย ตัวอ้วนๆเหมือนคนท้องนะเดินไปตามโรงพยาบาลเดินไปตามวอร์ดเด็กที่เด็กคลอดใหม่ จากนั้นเนี่ย เห็นบ้านไหน เด็กนอนอยู่แล้วไม่มีญาติคอยเฝ้า ก็หยิบเด็กใส่ตะกร้าแล้วก็กลับบ้านไป เคยได้ยินข่าวใช่ไหม <laughs> โรงพยาบาลดังแถวอีสานนะเคยได้ยินนะแต่สำหรับต่างประเทศเนี่ย นอกจากเรื่องระบบ security แล้วเนี่ยมันจะมีเรื่องของระบบ ประกันสุขภาพหรือ identify ของเด็กตั้งแต่แรกเกิดนะมันก็เลยมีความยุ่งยากตรงนั้นก็คือว่าอยู่ดีๆเนี่ย คุณจะไปเอาลูกคนอื่นมาเนี่ยเขาเจาะตรวจ DNA ปุ๊บเขารู้เลยว่า เด็กเนี่ยในฐานข้อมูลเนี่ยเป็นลูกใครอะไรเงี้ยนะแต่ของเรายังไม่ถึงขั้นของเขาไงนะการขโมยเด็กก็เลยจะ ไม่ได้พบมากในที่ต่างประเทศ แต่ก็เลยใช้วิธีการไปควัก ออกมาจากท้องแทนเลยนะแล้วบอกว่าเป็นลูกของตัวเองนะ คนมักจะสงสัยว่า เรื่องนี้เป็นเรื่องของจิตเวชหรือเปล่าคำตอบก็คือว่าไม่ใช่เป็นเรื่องของจิตเวช ไม่ใช่เป็นเรื่องของจิตเวชแต่มีการวิเคราะห์ทางด้านจิตเวชนะเอาเรื่องแรกก่อนเลย คือมันเกิดจากการโกหกเพียงเล็กน้อยเนี่ย แล้วพอมันโกหกใหญ่ขึ้นใหญ่ขึ้นใหญ่ขึ้นเนี่ยสุดท้ายเนี่ยมันก็เลยต้องทำให้กลายเป็นเรื่องจริง อันนี้คือสิ่งที่มันเกิดขึ้น แต่ทางจิตเวชเนี่ยเขาวิเคราะห์ เคสนะที่มีการขโมยเด็กและมีการโกหกว่าตัวเองตั้งครรภ์เนี่ยเขาวิเคราะห์สาเหตุและแรงจูงใจและ วิเคราะห์ลักษณะคนที่เป็นแบบนั้นเนี่ยอันที่หนึ่ง คนที่ทำแบบนั้นเนี่ยเขาใช้คำว่า subnormal เป็น girl อันที่หนึ่งเขาบอกว่าผู้หญิงที่ทำแบบนั้นเนี่ยเขาเรียกว่า girl of subnormal intelligence ฟังแปลเหมือนกับว่า คนคนนี้ เขามีความฉลาดน้อยกว่าคนอื่นตอบแบบนั้นยังไม่ถูกต้องใช้คำพูดว่าคนคนนี้เขาคิดว่าคนอื่นโง่กว่าเขา เข้าใจป่ะคือเขาคิดว่าเขาฉลาดไงแต่จริงๆอ่ะคนอื่นฉลาดกว่าเขาแต่เขาคิดว่าตัวเองฉลาดกว่าคนอื่นเขาก็เลยโดนจับได้นึกออกไหมอ่ะ อันที่สองมีภาวะ schizophrenic patient คือ ที่เขาตรวจพบเนี่ยหมอจิตเวชเขาบอกว่า มีคนน่ะสั่งให้เขาทำ จริงๆเขาไม่อยากทำหรอกแต่มีเสียงในหัวบอกว่าให้ทำอย่างงู้นอย่างนี้อย่างนั้นใช่ไหมเขาเรียกว่าใช้คำว่า delusion นะ delusion idea มีเสียงในหัวบอกว่าให้โกหกว่าตั้งครรภ์สินะสามีจะได้รักสามีจะได้หลงเดี๋ยวสามีจะมาเอาใจ หรือเคยมีประสบการณ์แบบนั้นคือพอตั้งครรภ์แล้วเนี่ยสามีหันกลับมาดูแลมาเอาใจ ก็เลยยึดถือไอเดียตรงเนี้ย เอามาทำต่อ แม้ตัวเองจะไม่ได้ตั้งครรภ์จริงนะ สามมีเขาเรียกว่า psychopathic personality คือคล้ายๆว่ามีปมอยู่ในใจและยกตัวอย่างเช่นว่าขาดความรักความอบอุ่นอย่างเงี้ยและอยากได้ความรักแต่ความรักนั้นเนี่ยสมมุติว่า แต่งงานกันใหม่ๆก็ได้ความรักใช่ป่ะพอแต่งงานไปนานความรักหมด ก็เลยหย่า มาหย่าแล้วไปหาความรักใหม่ นี่คือเหตุที่เกิดขึ้นว่าเอ๊ะทำไมแต่งแล้วหย่าแต่งแล้วหย่าหลายๆครั้ง แล้วพอได้ความรักใหม่ก็ตั้งครรภ์ ตั้งครรภ์ก็ได้ความรักอีก เขาบอกว่ามีลักษณะ personality disorder แบบหนึ่ง hysteria นั่นแหละนะ hysteria ก็คือขาดความรักอยากได้ความรักมาทดแทนนะมี personality อยากที่จะควบคุม หมายความว่าอย่างไรเขาบอกอย่างนี้เขาบอกว่า ในระหว่างที่ตัวผู้หญิง ตั้งครรภ์ นะเขาจะรู้สึกว่าเขาสามารถบงการหรือมี influence มากกว่าผู้ชายในการที่จะ สั่งให้ผู้ชายเนี่ยไปทำนู่นทำนี่ทำนั่นหรือเอาตามใจ หรือมาตามใจเขาใช่ไหมเป็น personality อีกแบบนึงนะอยากที่จะควบคุมโดยใช้การตั้งครรภ์เนี่ยเป็นการควบคุมอีกฝ่ายนึง ให้ทำตามใจของตัวเอง อันนี้อย่างที่บอกนะสาเหตุและแรงจูงใจทางด้านจิตวิทยาเนี่ยมาแบบนี้แล้วก็ paper เนี้ยตั้งแต่ปี 1972 ตอนนั้นนะมีเคสเขา analysis ทั้งหมด 13 เคสด้วยนะหวังว่าท่านฟังแล้วคงจะได้ความรู้นะแล้วก็ เข้าใจว่ามันเกิดอะไรขึ้นนะครับนะสาระความรู้ดีๆจากเพจหมอเฉพาะทางบาทเดียวและ YouTube Channel หมอเฉพาะทางบาทเดียวนะครับขอบคุณครับสวัสดีครับ